สวัสดีครับ อ๋อฝนตกแล้วพี่น้อง <laughs> กำลังโอ้กำลังเพิ่งอย่ามานั่งเฮ้ยไม่ทำอะไรแล้วฝนตกแล้วมะอ๋อ กำลังจะใส่ปุ๋ยพอดีเลย พอดีละลายอันนี้ไว้ ละลายปุ๋ยที่จะมาลดไว้ฝนก็มาตกพอดี เออจริงๆก็น่าจะ โอ้ยตกก็ตกมาเยอะเลยนะเพราะว่า ถ้าใส่เม็ด เม็ดที่เม็ด ปุ๋ยเม็ดอะนะไม่ต้องละลายน้ำแต่มันละลายไปแล้วอะ เพราะมัน ละลายไปแล้ว เวลาเราละลายอ่ะเราละลายปุ๋ยนะแล้วก็ลดตรงนี้ลดไปแล้วเนี่ยเราต้องเอาน้ำมาฉีดอีกนะ ป้าหญิงสวัสดีครับผม
ขอมาเทศเมื่อญาติคุณญาติขอมาเทศ
อ่ะ ได้ได้ได้
ญาติมาสามคนคนละแกนนะ
ได้
นักไว้หรอ บ้านเยอะ
เดี๋ยวผมว่าให้เดี๋ยวผมว่าให้เอากี่ลูกเอาหมดได้
สี่เจ้าลูกน้องติ๋มขอลูกหนึ่ง
ฮะ
น้องติ๋มนี่ขอลูกน้องติ๋ม
เอาทั้งหมดกี่ลูก
สี่
สี่ลูกนะ
ญาตินี่สามคนหันมาเทศไว้เก้าอีนั่นเลยยังไปเอามัน
โอเคโอเค ได้ได้ได้
มาได้เดี๋ยวมันตามานี่โอ้ขอโทษค่ะอาจารย์ อาจารย์ไม่ชอบค่ะวินี่ไงงอกแล้วไงของอาจารย์นี่ไง
<laughs> งอกแล้วงอก
โอ้จ้าบเลย
ไม่ใช่มันยังไม่รอรากมันอยู่นี่เห็นไหมรากยังไม่ออกไอเนี้ย
ไม่ตรงนี้ไงที่อาจารย์ตัดไงนี่นะ
อ๋ออันนี้ใช่ไหมอ๋อนี่งอกเห็นไหม
ออกแล้วเนี่ย
ก็นี่ไงมัน
จ้า
ถึงบอกแล้วมันไม่มันไปไหนหรอกมันอยู่นี่แหละ
อ๋อตรงนู้นก็ต้องดูรากเหรอคะ
ฮะ
เห็นคุณแม่สีว่าอยากทานสุกลูกนั้นเอาไว้สุกได้เลยอ่ะคุณแม่สีอยากทาน
เออลูกข้างล่างอ่ะลูกข้างล่างกับลูกข้างล่างได้
สุกได้เลย
อืม
ผมลงเม็ดแล้วนะคะอาจารย์ไม่เจ็บ
จ้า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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะสอยให้
ผม พาญาติไปเดินทัวร์หา
พอดีป้าหญิงพอดีครับป้าหญิงพอดีนะพอดี
เขาก็เลยดีใจว่าโอ้ดูสิ เพื่อนบ้านใจดีดูอ้าวโอ้ งอก
อ่าไหน
นี่
อ๋อชะอมอ่ะยายก็ตัดใจก็ตัดออกมันเดี๋ยวมันก็แต่งกิ่งมันก็แตกกิ่งออกมา
เออ นี่เห็นไหม
แตกยอดแตกยอดไม่ใช่แตกกิ่ง เนี่ย
เอาอาจารย์
ก็คือจะเอา
พออาจารย์นี่ยังไม่ได้ปลูกไว้เนี่ยตรงนี้ แต่ไม่เคยพอ
ไม่รู้ผมปลูกอะไรมันก็ขึ้นอ่ะ
ขึ้นมาเลยนี่แมงลักไหมอาจารย์เนี่ย นี่แมงลักอาจารย์
ครับผม
กินได้นะเดี๋ยวมันกัด เอาอันนั้นแต่มดคันไฟกัดรากแม่เลย เนี่ยมดคันไฟกัดราก
เออ <laughs> ไม่แน่ใจไม่รู้
ไม่แน่ใจอาจารย์ต้องขอนะข้างล่างมันจะมดคันไฟ
เหรอ
เอาพระอาจารย์นั่นแหละเราไป
เดี๋ยวนะ เอาผมจะเก็บไว้ลูกข้างล่างนะป้าหญิงเอาไหม มันเอาลูกใหญ่ลูกเล็กเพราะว่าเอาลูก
ไปตามก็ไปยิง
เจ้าพอดี
ถ้าเอาลูก
อยากมา
เอามันจะได้ไม่เท่ากันนะอ่ะบางคนอาจจะลูกบางคนเอาลูกเล็กนะ
อ๋อต้องเจ้าเอามาแล้วเจ้าได้หมดเจ้าขอบคุณเจ้า
ไม่เป็นไรนะนี่ผมจะเหลือไว้
คือเดียวว่าของแม่แต๊ะมาได้เลยอาจารย์
ผมจะเหลือไว้
ขอโทษค่ะอาจารย์เอาอย่างนี้ค่ะ
อีกแล้ว ไม่พูด
ขอโทษค่ะ
ผม
จ้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูด
ก็บ้านอาจารย์นี่เหมือนญาติเลยค่ะบ้านที่ญาติก็ไม่เหมือนนะญาติเลยค่ะแตะไม่ได้ค่ะ
นะเอาที่มันซ่อนๆนะ
นี่ดู คุณแม่เอ้ยถึงซุกได้ในพวกนี้นะ
น่าก็จะลองให้มันสุกพอแล้วมันจะมีเม็ดหรอก
อันเนี้ยเอาเดี๋ยวนะเอาลูกใหญ่ไปกินสุกดีกว่าเนาะ
อย่างก็ได้เจ้าตามใจตามใจอาจารย์
เอาลูก กำลังดีดีกว่ามันจะได้เท่ากันไง
เจ้าตามใจอาจารย์เจ้า
เดี๋ยวว่าเอ้ยทำไมคนเอ้ยทำไมลูกบางคนนี้ได้ลูกใหญ่คนนี้ได้ลูกเล็กอ่ะ
ไม่เป็นไรเจ้าเขาสอนลูกเองเจ้า
อ่ะระวัง
โอ้วิธีสอยจับเลยอ่ะ
<laughs> ทำเองแหละ
โอ้โห คัดมงบวชโจกนี้อีน้องมันบ้านเกิดอีน้องมัน
อ่ะ มา ป้าหญิงป้าหญิงอู้
ประเทศไทยลน
อ่ะไปยืนอยู่ตรงโน้นหยุดอยู่ตรงโน้น
ยังต้องมาช่วยกัน
พอดีเขาไม่แอล โหน่าดูช่วยอีน้องนั่นแหละฮะ
เราจะไปตามสู้เพื่อนนี่แหละ
เออโทษพอดีเลย
เอากี่ลูกนะ
เอาสิ
สองแกนกระเพาะจัดนักแล้วนะ
บอกเขาอันนี้นะเจ้ามาสาม แบ่ง
อ๋อจะเอาให้เขาอีก
เอากลับบ้านใช่ไหม
แบ่งเจ้าเขากลับบ้านเขาอยาก
อ่ะไปยืนอยู่ตรงโน้นรับ
เขา เลยเขาจะซื้อมาเตะเขาก็ต้องซื้อ
อ่ะไปยืนอยู่ตรงโน้น
ฮะไม่กล้ารับค่ะกลัว ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ลงได้พื้นมัน
อ๋อมันลูกไม่เท่ากัน
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ขอให้ได้ก็ดีแล้วค่ะ
ไม่ผมจะหาลูกที่มันแบบไม่
เออโบอันนั้น ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์เอาให้ได้
สามลูกแล้วนะ เพราะบางคนได้ลูกใหญ่บางคนได้ลูกเล็กอ่ะ
ครับ ไม่เป็นไรครับ ให้จับฉลากนะครับ โจกดีน้องไหม ยายโจกดีเขาโจกง่ายเขาอีก
อ้าว สี่ลูกละ
ครับผม
ทีนี้มันจะได้กินสุกแล้วป้าหญิง
ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาไม้ไม่เจ็บเหรอ
ไม่ต้องเก็บต้องเก็บต้องเก็บ สวัสดีป้าหญิงป้าหญิงมาเอามะละกอที่บ้าน
ค่ะขอบคุณเพื่อนบ้านผู้ใจดีค่ะ
นี่ นะมันลูกเท่ากันไหมไล่ดูซิเออลูกนี้ใหญ่มากเลยอะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ลูกนี้ใหญ่สุด ที่สามลูกไล่ๆกัน
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
นะไม่เป็นไรนะไปจับฉลากเอานะใครได้ลูกเล็กลูกใหญ่ก็จับฉลากเอานะ
จับฉลาก ของฟรีของฟรีก็ถือว่าเลิศแล้วค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ของฟรีเขาเรียกว่าของฝาก
เออของฝากก็เลิศแล้ว
เออให้จะพูดฟรีไหนแล้วก็ต้องพูดว่าของฝาก
ของฝากในจากปากเกร็ด บ้านเรา
<laughs> มันลูกไม่เท่ากันอ่ะเลือกเอาเองแล้วกัน
ครับ ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ
ขอบคุณครับผมป้าหญิงโอ้มันลูกมันไอ้ลูกนั้นก็เล็กเล็กมากเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ
อืมอืม
มันไม่ขมหรอกมันกินก็อร่อยใส่ส้มตำอะไรหลายอย่างก็แซ่บเนาะ ขอบคุณมากอาจารย์ผู้ใจดี
<laughs> เออเออได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่นเนี่ยป้าหญิงแกมาเอาของ
เองนะคะ
โอ้ย บ้านนี้อ่ะ บ้านนี้มีเขาเรียกว่ามีมงคลนะบ้านเนี้ย
จะขอให้รวยๆเฮงๆเบอร์
อันนี้เอาไปปลูกยังไงล่ะเนี่ย เมื่อกี้ป้าหญิงแกมาขอมาเอามะม่วงมะละกอ เอามะละกอไปกิน เนี่ยเมื่อกี้ป้าหญิงมาเอามะละกอไปแล้วก็แบ่ง เออมันดกเนาะมันมีตั้ง หลายต้น มีต้นมันก็เยอะ ให้ป้าหญิงแกไปแล้วก็มันพามาดูต้นมะละกอสองต้นเนี่ยที่มันกำลังแตกหน่อไอ้ต้นนี้ที่ตัดออกนะตัดข้างบนมันออกมันก็แตกข้างละแตกข้างเดี๋ยวก็จะดกอีก พี่น้องเอ้ยดกสุดๆเลยละทีนี้ ก็จะเป็นอีกรอต้นนี้ให้มันรากออกก่อน รากก่อนจะตัดส่วนบนเอาไปปลูกข้างๆด้านข้างๆนี่แต่มันโตไวๆในยอดแบบ ยอดมันแบบอวบๆโอ้โหแบบดินตรงนี้ค่อนข้างที่จะดี ดินดีเลยแหละมันจะปลูกตัวนี้จะปลูกให้ได้สัก3ต้น3ต้น ที่เหลือก็จะแตกข้างออกมาให้มันกินกันทีนี้ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ๋ยอ่ะสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันไลฟ์หน้า เจอกันไลฟ์หน้าครับผม